สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้จะเป็นเสื้อรหัส MF ศูนย์ เจ็ด ห้า EP นี้จะเป็น EP สามนะคะ EP สามเราจะมาถักเพิ่มคอหลังแล้วก็เชื่อมรักแร้กันค่ะ ก่อนที่เราจะเพิ่มคอหลังให้เรามาดูชิ้นงานก่อน เราถักขยายชิ้นงานออกมาเรื่อยๆจนหน้าตาได้แบบนี้นะคะ ของพี่นะคะถ้านับจำนวนแถว ตรงนี้นะ ตั้งแต่ตรงทางแยกจนถึงตัวสุดท้ายของพี่ทั้งหมดถักสิบหกแถวถ้าวัดความยาวนะคะ ตรงแนวทะแยงของพี่ได้ยี่สิบเซน ตรงนี้ปรับได้ตามชอบนะคะ พอหลังจากได้ขนาดยี่สิบเซนแล้วนะ ปิดงานตรงแถวนี้ ตรงมุมนะคะ ปิดงานปกติค่ะ พันหัวเข็มแทงลงไปที่โซ่ แล้วรวบ เอาหัวเข็มแทงลงไปที่ช่อง ดึงห่วงขึ้นมาถักโซ่สองแล้วพลิกกลับ ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน เราจะถักด้านในนะคะ ถักพลิกกลับไป ถัก double crochet ลงไปในช่องสองตัว พลิกกลับมาก่อนนะ แล้วค่อยถัก คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วถักลายเดิม double crochet ค่ะ สามตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่งสามตัวคั่นด้วยโซ่หนึ่ง ถักลายเดิม วนไปหาอีกด้านหนึ่ง เราถักวนมานะคะ จนมาถึงมุมอีกด้านหนึ่ง ด้านที่เรามีการถักพลิกกลับไปมาจะเป็นด้านที่เป็นด้านยาวนะ ไม่ใช่ด้านแขนนะคะ เป็นการเพิ่มงานชิ้นด้านหลัง ให้สูงขึ้น โซ่หนึ่ง ตรงมุมนะ ตรงมุมถัก double crochet ค่ะ ลงไปสามตัว ขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง ขึ้นด้วยโซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วพลิกกลับ งานแบบนี้นะ พองานแบบนี้เสร็จตรงนี้เป็น double crochet หลักสุดท้ายค่ะ โซ่สาม คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วถักลงไปที่ช่องเดิม สามตัว ตรงนี้อย่าลืมถักหลักมันนะ โซ่หนึ่ง ตอนที่ถักพลิกกลับมาแถวที่สอง จะเป็นแถวคู่นะคะ แถวคู่จะเป็นแถวที่ด้านที่โชว์งาน ถ้าเราสังเกตลายที่เป็นด้านโชว์งาน ลายจะสวยกว่า ด้านที่เป็นด้านผิด ความสูงของคอนะคะ พี่เมย์จะทำแค่สองแถว ทีนี้ถ้าคุณจะทำสูงกว่านี้ คุณต้องถักพลิกกลับไปมานะคะ แล้วลงด้วยเลขคู่ เมื่อกี้พี่ถักด้านผิด แถวนี้นะ อันนี้เป็นด้านถูก แล้วด้านถูกมันจะถักวนกลับไปหาตรงจุดที่เราเริ่มต้น ด้วยลายเดิมค่ะ เรายังถักลายนี้อยู่ จนกว่าเราจะเชื่อมต่อรักแร้ double crochet สามหลักค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ถักวนกลับไป เราถักด้วยลาย double crochet สามหลักนะคะ ลงไปในช่อง คั่นด้วยโซ่หนึ่ง วนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ตรงที่พี่ใส่ marker แดงตรงนี้ เป็นจุดที่เราถักตอนที่พลิกกลับด้านในนะคะ เป็นการเพิ่มคอหลัง เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อรักแร้ ถ้าหลังจากที่ถักพลิกกลับไปมาแล้วนะคะ แล้วคุณวัดส่วนที่กว้าง คุณยังไม่ได้ขนาดรอบอกหารสอง ความหมายรอบอกหารสองก็คือถ้าเสื้อที่ต้องการถักนะคะ รอบอกหนึ่งร้อยเซนหารสองจะคือห้าสิบ ทีนี้คุณก็ดูว่าของคุณเป็นกี่เซนนะคะ หลักสุดท้ายโซ่หนึ่งเสร็จแล้วลงตรงช่องนี้ พันหัวเข็มถัก double crochet เป็นการจบงาน ถ้าคอตรงนี้นะคะ คุณต้องการสูงขึ้น คุณก็ถักด้านในนะคะ ไปหนึ่งรอบแล้วกลับมา มันจะได้ทั้งหมดสี่ ของพี่จะถักแค่สอง คือแถวนี้กับแถวนี้ แล้วให้เราวัดค่ะ วิธีวัดนะคะ วัดมุมตรงนี้ จนมาถึงมุมอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ว่าคุณได้กี่เซน ของพี่นะคะ มันจะได้ห้าสิบเซนพอดี แต่พี่จะเชื่อมโดยที่เพิ่มตรงใต้รักแร้ให้คุณดู เราจะเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ วิธีเชื่อมต่อ พี่จะย้อนนะคะ ย้อนกลับมาในช่อง เอาหัวเข็มนะคะ แทงลงไปที่ช่อง ดึงห่วงขึ้นมา ถัก double crochet ลงไปที่ช่องตรงนี้ค่ะ สามตัว ตัวนี้จะอยู่ตรงใต้รักแร้นะคะ ถ้าของคุณขาดกี่เซน คุณลองวัดตรงนี้ หนึ่งช่วงลายมันจะได้หนึ่งเซนนะคะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งช่วงลายคือสามตัวเนี่ยจะได้หนึ่งเซน พี่จะเพิ่มใต้รักแร้ด้านละหนึ่งเซนนะคะ ทีนี้ของคุณถ้า ถ้ากรณีที่คุณบอกว่ารอบอกคุณหารสอง วัดจากตัวเสื้อแล้วขาดอยู่หกเซน คุณก็ถักเติมด้านนี้สามเซน อีกฝั่งหนึ่งก็สามเซน ต้องหารสองนะคะ ถ้ามันขาดอยู่ทั้งหมดสิบเซน หารสองก็ต้องด้านละห้านะคะ แต่ของพี่ไม่ขาดนะคะ แต่จะเชื่อมต่อโดยที่เติมใต้รักแร้ให้คุณดู วิธีเชื่อมต่อ หลังจากที่เราถักหลักนี้แล้วนะ ถ้าคุณจะเพิ่มหนึ่งหลักนะคะ ก็ให้ถักเป็นโซ่ โซ่สามค่ะแล้วถัก แทงลงไปตรง ตรงจุดรวบตรงนี้ ถักห่วงโซ่ แบบนี้ ถ้ากรณีที่จะต้องเพิ่มสามเซนคุณก็เพิ่ม ตัวห่วงตัวนี้สามสามหลักนะคะ ห่วงตัวนี้ถักเหมือนตอนที่เราถักคอเสื้อ พี่เมย์ใช้ห่วงตัวนี้ หลังจากที่ได้หนึ่งตัวเสร็จนี้แล้วนะ เราก็จะจับงานกับแขนอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ จุดนี้ที่เราเห็น ตรงนี้นะคะที่เว้นไว้คือแขน การที่เราถัก เพิ่มคอเสื้อนะคะสิ่งที่เราจะได้มาก็คือแขนเสื้อเราจะกว้างขึ้นเพราะมันมีการเพิ่มสองแถวเห็นไหมคะแต่รอบอกเราจะเท่าเดิมถ้ารอบอกไม่ได้ใช้เพิ่มตรงใต้รักแร้นะคะที่พี่แนะนำไป พอมาฝั่งด้านนี้ ลงตรงจุดเชื่อม เราก็ถักตามลายเราเดิม ก็คือ double crochet สามตัวค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถักวน เชื่อมต่อใต้รักแร้พี่ยังใช้ลายเดิมนะคะยังไม่ได้เริ่มลายตัวไส้มะตูม โซ่หนึ่ง double สามตัวค่ะ เราถักลายนี้วนไปหารักแร้อีกด้านหนึ่ง จุดที่เชื่อมต่อใต้รักแร้เราเป็นแบบนี้ เราถักมาจนมาถึงรักแร้อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านที่เรากำลังถักอยู่เนี่ยจะเป็นด้านที่ไม่มีการเพิ่มเพราะว่าส่วนที่เพิ่มจะอยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมกัน โซ่หนึ่งแล้วก็ตรงมุมค่ะ ถัก double crochet ลงไปสามตัว พอถักสามตัวเสร็จแล้วนะคะเราถักโซ่สาม โซ่สามเสร็จแล้วพันหัวเข็มแทงลงไปตรงจุดรวบ ถัก double crochet เพิ่มห่วงใต้รักแร้หนึ่งห่วง แล้วเราจับแขนชนกัน อันนี้เป็น ช่วงแขนนะลายมันจะวนกลับไปหาตรงส่วนหลังที่มีการ เพิ่ม ชิ้นหลังมันจะเพิ่มสองแถวนี้ที่เราถักมา ลงตรงนี้ค่ะลงตรงช่องนี้ ถัก double ลงไปสามตัว ถ้าด้านซ้าย คุณมีการเพิ่มหนึ่งช่องด้านขวาก็ต้องเพิ่มหนึ่งช่องถ้าด้านซ้ายเพิ่มสองช่อง ก็ต้องเพิ่มด้านขวาสองช่องหนึ่งช่องที่เพิ่ม ขนาดความกว้างประมาณเท่าหลักตัวนี้ ก็คือหนึ่งเซนนะคะตรงนี้สามารถเพิ่มได้ถ้ากรณีที่คุณต้องการเพิ่มรอบอก แต่ถ้าคุณเพิ่มสิ่งที่คุณได้มาคือ นอกจากอกจะเพิ่มแขนก็จะเพิ่มตามนะ ตรงนี้เป็นวิธีการเพิ่ม ใต้รักแร้ตอนเชื่อมนะคะอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มช่องโซ่ ถักวนตามลายไป หาจุดเริ่มต้นค่ะ จุดที่เชื่อมใต้รักแร้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะถักวนมานะคะ จนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ด้วยลายเดิมค่ะ double crochet สามหลักคั่นด้วยโซ่หนึ่ง ทีนี้ตอนจบงาน ตรงนี้ถ้าเราถักต่อมันเป็นโซ่หนึ่งนะ จบงานแทงค่ะ ตรงโซ่สาม ดึงห่วงออกมาแล้วรวบตัวนี้จะแทนโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เวลาเริ่มเอาหัวเข็มนี้นะคะ แทงลงไปที่ช่อง ดึงห่วงขึ้นมา มันจะมีสองห่วง รวบนับเป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ถักอีกสองตัว หลักนี้จะแทน double crochet หลักที่หนึ่ง ถักต่อค่ะ double crochet อีกสองหลัก คั่นด้วยโซ่หนึ่ง จุดที่อยู่ตรงใต้รักแร้ เราก็ถัก double crochet ลงไป ถ้าเราเพิ่มถ้าเราเพิ่มตรงนี้สามลายนะคะ เราก็ต้องถักตรงนี้สาม สามชุดของพี่เพิ่มแค่ลายเดียว รักแร้อีกด้านหนึ่งก็จะถักเหมือนกันค่ะ ตรงที่เป็นจุดใต้รักแร้นะ เราจะถักด้วยลายนี้และจบโดยการที่แทงตรงนี้นะคะ เหมือนกับแถวที่ผ่านมา อีกหนึ่งแถว แล้วเราจะปิดลายค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อลายรักแร้นะคะ แล้วเราจะถักปิดงาน หลังจากปิดงานเสร็จแล้วนะคะ อี พี ต่อไปนะคะ พี่เมย์จะถักลายนี้ค่ะ ลายไส้มะตูม แต่จะไม่ได้ถักวนรอบนะคะ จะใช้วิธีถักเพิ่มจากหนึ่งลายเป็นสาม เป็นห้า เป็นเจ็ด เป็นทะแยงสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้เพื่อให้เสื้อมันค่อยๆบานออกนะคะ ตรงนี้จะอยู่ อี พี ถัดไปเป็น อี พี สี่ นะคะ รหัสคลิป เอ็ม เอฟ ศูนย์ เจ็ด ห้า อี พี สี่ ตอนนี้เรามาดูชิ้นงานกันก่อนที่เราจะไปถักค่ะ ชิ้นงานก่อนที่เราจะไปถักลายไส้มะตูมนะคะ ตรงที่เราเชื่อมต่อรักแร้จะเป็นแถวนี้ อันนี้นับเป็นแถวที่หนึ่ง แล้วพี่ถักเติมขึ้นไปอีกสองลายค่ะ แถวสอง แถวสาม ตรงแถวที่สามตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มถักลายไส้มะตูม ก่อนที่เราจะถัก เราจับงานค่ะ งานเราจะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ถ้าด้านหน้าเนี่ยไม่มีการเพิ่มแถว ด้านหลังจะมีการเพิ่มสองแถว เวลาเราพับงาน ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้า งานออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้าอยู่สองแถว เราพับให้ตำแหน่งตรงกันนะคะ ตรงรักแร้ตรงนี้ตรงกัน แล้วเราพับทบครึ่ง ทบครึ่งก็ให้ตำแหน่งตรงกันนะคะ คุณจะใช้วิธีนับห่วงก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ห่วงเราแต่ละคนมันไม่เท่ากัน พอคุณได้ครึ่งแบบนี้เสร็จแล้วนะ คุณใส่ marker ใส่ marker หนึ่งด้าน ใส่ marker สองด้าน เนี่ยค่ะ ใส่ marker รอไว้ ตัว marker ตรงนี้จะมีผลกับการเริ่มลายไส้มะตูมใน อี พี ต่อไปนะคะ นี่นะ ใส่ marker รอไว้ โดยที่ถ้าของคุณไม่ใช่ตัวเลขคู่นะคะ แล้วมันจะมีด้านไหนด้านหนึ่งที่มากกว่า อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสมาก ขอแค่ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงแนวกลางนะคะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ